สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำอะไร วันนี้จะมารีวิวตัวหัวท้าย เรียกหัวท้าย MS แล้วกันเนาะ อ่า เป็นตัวของ ที สี่ นะครับผม เป็นหัวท้าย MS ที่คนไม่ค่อยเล่นกันเท่าไหร่นะฮะ หรือจะเรียกว่าไม่ค่อยเห็นนั่นเองนะครับ อ่า จะบอกว่ามีตัว Limited ก็คือเป็นหัวท้ายคาร์บอนนะฮะ เดี๋ยว MS ก็มีหัวท้ายคาร์บอนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวรีนะฮะ อ่า ทำไมไม่ค่อยมีคนมาตัดโช้คกัน คือคาร์บอนต้องเข้าใจนะว่าคาร์บอนมันแข็งมาก เวลาตัดตัดลำบากมากนะฮะ แล้วก็ ตัวนี้เป็นรหัสทั่วไปหาซื้อได้ทั่วไปผลิตมาเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องห่วงนะฮะ แต่จะนำเข้ามาหรือเปล่านี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อ่า อันนี้เป็น เป็นเลนฟอนต์นะฮะ เป็น ที สี่ เหมือนกัน ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้ผมเนื่องจากว่าตัวคาร์บอนกับตัวเลนฟอนต์มาเหมือนกัน ฉะนั้นผมจะแกะตัวเลนฟอนต์ละกัน ในนี้มีอะไรบ้างนะครับ อ่า ในนี้ก็จะมีหัวท้ายนะฮะ แล้วก็อันนี้คืออะไร เดี๋ยวเรามาดูกันในคู่มือนะครับ ชุดนี้มันจะมีข้อดีหลายอย่างนะฮะ มันจะแถมตัวแกนล้อมาด้วยนะฮะ เป็นแกนล้อ เจ็ดสิบสอง มิลนะครับ พร้อมตะไคร่สี่ตัวนะฮะชุดนี้จะประกอบด้วย อ่า เป็นแกนล้อสามแบบนะครับ นี่นะฮะ จุดเด่นของตัวนี้คือ มันจะมีแกนล้อให้ใส่นะฮะ ทำไมต้องให้ใส่ ทำไมต้องมี ต้องมี อ่า ตัว ตัวดุมล้อมาทั้งหมดสามแบบนะครับ นี่นะฮะ จะมีด้วยกันสามแบบด้วยกันนะฮะ อันนี้ตามคู่มือมันบอกว่า อันนี้เป็นเป็นตัวอ่าอันนี้เป็นแกนล้อทั่วไปนะฮะเป็นดุมล้อทั่วไปนะครับ สำหรับ สนาม high speed นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นดุมล้อแบบ อ่าวงกว้างขึ้นใส่ลูกปืน เอ โอ ห้าสองศูนย์นะฮะก็คือใหญ่กว่าหกสองศูนย์นะฮะ นะครับผม ใช่ป่าวะเดี๋ยวผมเช็คแป๊บ อ่าเป็นตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ เดี๋ยวลองเทียบรูกันนะครับ อ๋อ เอ โอ ห้าสองศูนย์ น่าจะเป็น ลูกปืนโลหรือเปล่า เดี๋ยวผมเช็คแป๊บ พอดีเลย ใส่กับลูกปืน roller นะฮะ หรือว่าลูกปืนเฟืองของมอเตอร์กลางนั่นเองนะครับ แล้วก็ ซัน แล้วก็ Technical Course นะฮะ ก็เป็น Wide Test ก็คือ เป็น ดุมล้อที่มีความกว้างขึ้นนะครับ ใส่กับตัวล้อแกน เจ็ดสิบสอง มิลนะฮะ ก็ อ่านึกนึกภาพไม่ออก นึกภาพล้อ Super X นะครับ เอ้ยนึกภาพโครง Super X กับ Super เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะฮะ ประมาณนี้ เป็นโครงกว้างนะครับ เกาะถนนสูง ไม่หลุดลง ไม่หลุดโค้งแน่นอน แต่จะช้านะฮะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีใส่นะครับ ก็มันจะประกอบไปด้วยมุม อ่า ก็เรียกว่าอะไร ซ้ายขวาเนาะ ซ้ายขวาแล้วก็ประกบเข้ากับตัวแกนตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมตัดให้ดูส่วนหนึ่งเนาะ ในส่วนของโครงพวกนี้มันจะฟิกไว้อยู่แล้วนะครับ ว่าอันไหนซ้ายอันไหนขวานะฮะ อันนี้ผมจะตัดให้ดูส่วนหนึ่งนะครับ ด้านหน้าด้านหลังจะเป็น ตัว J หนึ่งทับสอง J สองทับสองนะฮะ เราก็ดูกัน หนึ่ง สอง J หนึ่ง สอง กับ J หนึ่ง สาม นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ J หนึ่ง สอง แล้วก็ J หนึ่ง สาม นะฮะ เวลาใส่ก็ ประกบเข้าไปเลยนะครับ จะตรงร่องนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มันใส่กับตัวโครง ใส่ตัวโครงนะครับ สามารถประกบเข้าไปได้เลยนะฮะ ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ เหมือนโครงปกติทั่วไป ทีนี้ โอเคครับ สรุปก็ประมาณนี้นะฮะ ถามว่าหัวท้ายนี้ทำรถโช้คได้ไหม ทำได้นะครับ ก็ไม่ยากนะฮะ มีตัดนิดๆหน่อยๆนะครับ ส่วนจะทำอย่างไรนั้นติดตามชมในครั้งหน้าได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ